ในใจกลางมหานครฟอนเทน ล้วนอบอวลไปด้วยกลิ่นอาหารต่างๆ ทั้งของคาว ของหวาน ที่ล้วนแล้วแต่จะถูกปากชาวเมืองฟอนเทน แต่อาหารแสนอร่อยเหล่านั้นก็อาจจะดูไม่ถูกปากสำหรับนักปรุงอาหารเชิงเทคนิคอย่าง Escoffier สักเท่าไหร่ เพราะด้วยความจริงจังของเธอในการทำอาหารนั้น ทุกๆอย่างต้องเป๊ะจะให้รสชาติของขนมแสนอร่อย ผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวไม่ได้เลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างทุกคนใน patch ห้าจุดห้า นะครับผมตอนนี้ก็ช่วงปลายๆ ห้าจุดห้า แล้ว มีใครสุ่มเสือซิโรเนนมาได้หรือเปล่าเอ่ยหรือว่าตัวละครอะไรก็แต่ใน ห้าจุดห้า เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมซึ่งก็จะจบกันอยู่แล้วนะครับผมขออนุญาตข้ามไปที่ patch ห้าจุดหก เลยแล้วกันนะครับผมซึ่ง patch ห้าจุดหก นี้นะครับก็จะมีเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งตัวใหม่อย่าง Escoffier เข้ามาให้เราเล่นแล้วนะครับ Escoffier นี่ขอระบายหน่อยแล้วกันนะครับผมตอนแรกก็เห็นรูปออกมาใช่ไหมก็คงว่าจะเป็นแบบว่าตัวละครแบบว่าสาวน่ารักน่ารักนะครับผมยิ้มขี้เล่น แต่พอเรามาเห็น Escoffier ของจริงใน special program เนี่ยรู้สึกว่าเป็นสาวที่ค่อนข้างดุดันนะครับผมแล้วก็แบบจริงจังอยู่ตลอดเวลาไงไม่รู้เลย แต่ไงก็แต่นะผมจริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง ทุกๆคนมีเพชรสุ่มตัวละคร Escoffier กันหรือเปล่า ซึ่งถ้าใครยังไม่มีเพชรเนี่ยขอแนะนำเป็น
Lucky Coin ซีซั่นสาม เติมเสร็จแจก สาม เด้ง แจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งที่ หนึ่ง เปิดตัวโปรใหม่ เติมเกมบนเว็บ มีสิทธิ์รับฟรีอีก หนึ่ง แจกทุกชั่วโมง เด้งที่ สอง เติมเกมเสร็จ มีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งที่ สาม สะสมเงินคืน ไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมิน หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการพรีวิวตัวละครอย่าง Escoffier เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ข้อมูลในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงไปได้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยอย่าลืมติดตามดูข่าวของตัวละคร Escoffier ให้ดีๆเลย ก่อนที่จะเริ่มกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ Escoffier เป็นเจ้าของร้านอาหารเนื้อน้ำแห่งหนึ่งในเมืองฟอนเทน เธอนั้นมักจะสั่งผลไม้แสนอร่อยจากวาเลซ่า Escoffier เป็นคนที่เคร่งครัดมากเพราะก่อนที่เธอจะสั่งวัตถุดิบ เธอจะขอตัวอย่างจากวาเลซ่าเพื่อเอามาชิมก่อน หากเธอพบว่าผลไม้นั้นไม่ตรงตามมาตรฐานของเธอแม้แต่น้อย ไม่ว่าผลไม้นั้นจะมาเยอะขนาดไหน เธอก็จะปฏิเสธผลไม้นั้นทั้งล็อตไปเลย แต่ยังไงก็ตามการกระทำของเธอนั้นทำให้แน่ใจว่าอาหารของเธอมีคุณภาพที่ดีเยี่ยม ทำให้เธอล้วนได้รับเสียงคำชมอันยอดเยี่ยม และรีวิว ห้า ดาวจากหนังสือพิมพ์ชื่อดัง The Steambird Gourmet นักชิมและนักรีวิวอาหารทุกสำนักล้วนเห็นพ้องต้องกันว่าอาหารของเธอนั้นยอดเยี่ยมเต็ม ห้า ดาวไปเลยนะครับ ซึ่งตัวละครอย่าง Escoffier นี้เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นตัวละคร support ธาตุน้ำแข็งนั่นเอง ซึ่งการ support ของ Escoffier นี้เนี่ยนะครับผมจะเน้นลดความต้านทานธาตุระหว่างธาตุน้ำและก็ธาตุน้ำแข็งใส่ตัวศัตรู เพราะฉะนั้นการเอา Escoffier ไปเล่นเนี่ยนะผมก็เหมาะมากเลยเสิร์ฟตัวละครที่ได้เป็นทำ damage การแช่แข็งนะครับ เรื่องของการโจมตีปกตินะครับผม Escoffier ก็เป็นตัวละครหอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็หอกนะครับผมทิมทิมแทงแทงจึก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 ไปเลยนะครับผมที่น่าสนใจจริงเนี่ยคงจะเป็นที่สกิลหลักนะครับผมเพราะว่าสกิลหลักของ Escoffier เนี่ย Escoffier ก็เอาถาดอาหารขึ้นมาซึ่งถาดอาหารนี้เนี่ยก็ยังมีพลังพิเศษในการโจมตีธาตุน้ำแข็งช่วยตัวละครในทีมเราได้ด้วยนะครับ ส่วนสกิล ulti นี้นะครับผมอย่างที่บอกไปเลยเป็นตัวละคร support ใช่ไหมเพราะฉะนั้น Escoffier พอกดสกิล ulti ไปแล้วก็สามารถ heal ให้กับทุกคนในทีมได้เลย ซึ่งการ heal นี้เนี่ยนะผมคาดว่าจะ heal ตามค่า attack ของ Escoffier นะครับซึ่ง feeling มันคงคล้ายๆกับจีนมั้งเนอะแต่ว่าการ heal เนี่ยมันจะติดตัวนะผมไม่ได้เป็นวงแบบจีนนั่นเอง ซึ่งพอดูสกิลหลักสกิล ulti ไปแล้วมันก็แบบเฮ้ยมันจะ buff อะไรยังไงวะ buff การแช่แข็งทรงยังไงยังไม่เข้าใจเลยเพราะฉะนั้นก็มาดูเป็นเรื่องของสกิล passive นะครับผมซึ่งสกิล passive นี้เนี่ยนะผมก็คือไม่ว่าเราจะกดแบบว่าสกิลหลักหรือว่าสกิล ulti แล้วมันไปโดนศัตรูเนี่ยศัตรูที่โดนเนี่ยนะครับผมก็จะโดนลดค่าความต้านทานธาตุน้ำแล้วก็ธาตุน้ำแข็งเนี่ยตามจำนวนของตัวละครธาตุน้ำแล้วก็ธาตุน้ำแข็งในทีมเราเลย ซึ่งดูจากทรงแล้วเนี่ยนะผมการลดค่าความต้านทานเนี่ยมันจะไล่ตั้งแต่ห้า สิบ สิบห้าแล้วก็ถ้าครบสี่ตัวที่เป็นธาตุน้ำแล้วก็น้ำแข็งไปเลยเนี่ยจะลดค่าความต้านทานไปทั้งหมด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสอง วิเลยนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าโอ้โหเอาเรื่องพอสมควรเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครมี Escoffier ไปเล่นก็จัดทีมนะครับผมเอาแบบว่าน้ำน้ำแข็งอัดเต็มทั้งทีมไปเลยก็ได้นะครับ ส่วน passive อีกอันนะครับผมอันแรกเนะเมื่อกี้พูดอันที่สองไปก่อนก็จะเพิ่มการ heal ตามค่า attack ของ Escoffier เพิ่มเข้าไปอีกเลย ซึ่งเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะติดตัวเราไป เก้า วินะครับ อีกสกิล passive หนึ่งนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นสกิล passive ที่แปลกๆนะครับเพราะว่าถ้าเรากดสกิลหลักค้างเนี่ยมันจะมีไอ้ถาดนี้ขึ้นมาใช่ไหมและถ้าเราเอาถาดเนี่ยไปตีใส่ถาดนี้นะครับผมถาดนี้เนี่ยมันก็จะปรุงอาหารออกมาให้เราเอาไปกินได้เลยแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะตีใส่รัวๆแล้วแบบได้จานอาหารออกมาเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่ามันก็มีจำนวนจำกัดเนอะแล้วก็อาหารที่ Escoffier ทำได้เนี่ยจะ reset ทุกๆอาทิตย์เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับสาวปรุงอาหารอย่าง Escoffier นั่นเอง ซึ่งพอพูดถึงเรื่องการจัดทีมเนี่ยในเมื่อ Escoffier ลดค่าความต้านทานทั้งน้ำแล้วก็น้ำแข็งพร้อมกันเลยเนี่ยมันก็มีสองทางให้เราจัดได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางการเอาน้ำเนี่ยตีล้วนๆไปเลยนะครับผมอย่างเช่นตัวละครรุ่นใหญ่ชายพี่นิวอะไรอย่างงี้นะครับผมเอาไปโปดปาดปื๊ดปาดปื๊ดไปเลยนะครับ หรือว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นตัวละครสายธาตุน้ำแข็งใช่ไหมแล้วก็จะเป็นแบบว่าอายากะอะไรเงี้ยนะผมหรือว่าการยูที่เน้นทำแช่แข็งหรือว่าในอนาคตเนี่ยขอพูดไว้หน่อยละกันนะผมอาจจะมีตัวละครธาตุน้ำแข็งรุ่นใหญ่อย่างสเกิร์กเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเพชรเหลือพอที่จะสุ่มทั้ง Escoffier และก็สเกิร์กเลยเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะเป็นผลดีมากๆสำหรับ ไอ ดี เราเลยนะครับซึ่งความเจ็บปวดของธาตุน้ำแข็งเลยเนี่ยนะผมถ้าได้เป็น combo แช่แข็งเนี่ยหลายๆครั้งนะผมถ้าศัตรูมันตัวใหญ่เกินไปหรือว่าเป็นพวกบอสอะไรเงี้ยมันเหมือนเราเปิดตู้เย็นช่อง freeze เนี่ยผมตู้เย็นมันก็เย็นจริงแหละแต่ว่าถ้าเราเอาหม้อไฟใส่เข้าไปเนี่ยมันก็ใช้เวลานานนะผมกับหม้อไฟมันจะแข็งนั่นเองเพราะฉะนั้นด้วยความที่สกิล passive ของ Escoffier เนี่ยสามารถลดค่าความต้านทานโดยที่ไม่สนใจเลยว่าศัตรูเนี่ยมันแช่แข็งอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็ทำให้เราสามารถตีธาตุน้ำแข็งได้อย่างมั่นใจมากขึ้นเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะไปสุดกับ Escoffier จริงๆเนี่ยนะผมเราสามารถเอาตัวละครธาตุน้ำหรือว่าธาตุน้ำแข็งเนี่ยที่มันมี skill ในการลดค่าความต้านทานธาตุน้ำแข็งอยู่แล้วเอามาเล่นทับถมกับ Escoffier ก็ได้อย่างเช่นตัวละครอย่างเฉินเหอนะครับผมหรือว่ายูล่าอะไรเงี้ยที่ก็มีการโจมตีที่ค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของการลดค่าความต้านทานธาตุในตัวอยู่แล้วหรือว่ารุ่นเล็กลงมาหน่อยนะผมอย่างชูยุนอันนี้ก็ลดค่าความต้านทานน้ำแข็งใส่ศัตรูได้เหมือนกันครับส่วนของธาตุน้ำนะผมก็จะมีเป็นซิตลารี่นะแต่ว่ามันธาตุน้ำแข็งใช่ไหมแต่ว่ามันก็ลดค่าความต้านทานน้ำได้นะก็น่าจะพอเอามาเล่นได้อยู่เหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าใครมีแบบว่าฟูหรือแบบตัวละใครอะไรก็ได้อะเออเอามายัดไว้สักหน่อยนะครับแล้วก็ damage หลักๆเนี่ยเอาเป็นน้ำแข็งหรือไม่ก็น้ำเนี่ยแค่นี้ก็น่าจะได้ Escoffier ออกแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมเรื่องของ C อันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะผมสนใจไป C ไหนก็เก็บเพชรไป C นั้นเอาที่ตามสบายใจเลย ซี หนึ่ง นะครับผมถ้าเราเหมาสุดนะครับผมตัวละครธาตุน้ำหรือธาตุน้ำแข็งเนี่ยอยู่กันเต็มทีมตัวละครธาตุน้ำแข็งทุกตัวในทีมรวมถึง Escoffier ด้วยเนี่ยก็จะได้บวก crit damage ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยซึ่งการบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้จะเกิดขึ้นหลังจากที่ Escoffier กด skill หลักหรือว่า skill ulti โดนศัตรูแบบเดียวกันกับการลดค่าความต้านทานของ skill passive เลยนะครับซึ่ง ซี หนึ่ง มีก็ดีนะผมสำหรับคนที่รุ่นใหญ่อายากาศหรือว่าการยูอะไรอย่างนี้มาแต่แรกอยู่แล้วเนี่ยก็มี crit damage เยอะๆไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ซี สอง นะครับผมถ้าเรากด skill หลักของ Escoffier ที่มันเป็นหม้อขึ้นมาเนี่ยและถ้าหม้อเนี่ยมันบินตามเราไปเรื่อยๆนะครับผมเราจะได้เอฟเฟกต์หนึ่งขึ้นมา ซึ่งห้าอันนี้เนี่ยนะผมมันจะถูกใช้ไปหนึ่งอันนะทุกๆครั้งเนี่ยที่เอาตัวละครธาตุน้ำแข็งที่เป็นตัวอื่นเนี่ยผมไม่ใช่ Escoffier นะในการทำ damage ไม่ว่าจะเป็นวิธีอะไรก็แล้วแต่การฟันการแบบว่าตีปกติตี skill หลัก skill ulti อะไรก็ได้นะครับถ้าเราตีโดนศัตรูไปเนี่ยมันจะกินไปหนึ่ง stack นะครับผมซึ่งพอกินไปแล้วเนี่ยมันจะบวก damage ที่ตีออกไปนะผมเป็น สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการ attack Escoffier เลย ซึ่งการกินของ stat นี้เนี่ยมันจะกินตามจำนวนศัตรูที่ตีโดนเลยนะครับผมไม่ได้แบบว่าตีครั้งหนึ่งกินทีเดียวนะครับถ้าตีโดนห้าตัวก็กินหมดห้าตัวได้เลย เพราะฉะนั้นก็ถ้ามา ซี สอง นะครับผมต้องค่อนข้างมั่นใจในค่า attack ของ Escoffier สักนิดหนึ่งแล้วกัน ส่วน ซี สาม นะครับผมตามสไตล์ของตัวละครปกติเลยนะครับผมเพิ่มเลเวล skill หลักสามเลเวลและ skill หลักเนี่ยสามารถอัพไปตันได้ที่เลเวลสิบห้านะครับ ซึ่ง ซี สี่ นี้เนี่ยนะผมจะกลับกันมาที่การ heal ของ Escoffier อีกครั้งหนึ่ง ซี สี่ เนี่ยจะช่วยให้เรามีโอกาสที่ได้การเพิ่มการ heal เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย แล้วก็จะคืน Energy สอง หน่วยให้กับ Escoffier ทุกๆครั้งที่ skill passive ที่เพิ่มการ heal เนี่ยทำงานขึ้นมา ซึ่ง Escoffier นี้เนี่ยนะผมก็เป็นตัวละครตามปกติเนี่ยผมกด skill ปกติครั้งหนึ่งใช้ Energy ทั้งหมด หกสิบ หน่วยนั่นเอง ซี ห้า ก็เพิ่มเลเวลของ skill ulti เนี่ยผมสามเลเวลแล้วก็ skill ulti เนี่ยไปตันที่เลเวลสิบห้า ส่วน ซี หก C สุดท้ายเนี่ยนะผมจะอัปเกรดการใช้งานของหม้อของเรานะผมที่เป็น skill หลัก ไม่ว่าตัวละครอะไรก็แล้วแต่ในทีมมันเนี่ยใช้การโจมตีปกติโดยศัตรูเนี่ยไอ้หม้อนี้เนี่ยนะผมก็จะทำการช่วยโจมตีเราทำ damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่า attack เป็น damage วงกว้างธาตุน้ำแข็งใส่ศัตรูไปเลย ซึ่ง C ที่เราว่าน่าจะเหมาะกับการมาเลยเนี่ยก็คงจะเป็น ซี หนึ่ง สอง แล้วก็หกนะครับผมเพราะว่า สี่ เนี่ยมันจะเน้นทาง heal นะครับซึ่งก็คงไม่ได้ใช้ heal เลยขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าธาตุน้ำแล้วก็ธาตุน้ำแข็งหลายๆตัวเนี่ยอาจจะหา heal มาทดแทน Escoffier ก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องของหอกอันนี้ก็ไม่รู้จะยังไงนะผมเพราะว่าหอกส่วนมากเนี่ยมันจะไปเน้นทางแบบว่าบวกความแรงคีบวกอะไรซะหมดแล้ว ซึ่งเอาตรงก็คือหอกหลักของ Escoffier ที่เป็นหอกประจำตัวเนี่ยมันก็บวกความแข็งคีเหมือนกันนะแต่ว่าเรื่องของ passive ของหอกนี้เนี่ยมันสามารถบวก attack แล้วก็บวกการ heal ให้เราได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครงบถึงนะผมและกะจะแบบเล่น Escoffier เล่นทีมแช่แข็งไปยาวๆไว้เนี่ยเปิดเอาอาวุธไปเลย แต่ถ้าไม่ไหวนะผมก็ขยับกลับมาสี่ดาวก็ได้นะเพราะว่าสี่ดาวมันก็มีให้เลือกหลากหลายนะที่แบบบวกค่า attack ทั้งบวกหลักๆไปเลยหรือไม่ก็บวกผ่านทาง skill รองมาเนี่ยมันก็พอมีให้เลือกเล่นอยู่บ้างนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ก็ลองไปค้นในดีดูนะผมว่ามีบวก attack อยู่หรือเปล่านั่นเอง ส่วนเรื่องของ Artifact ของ Escoffier เนี่ยนะครับผมก็เน้นบวก Attack ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็แนะนำอยู่สองเซตนะครับผมซึ่งเป็นสองเซตที่โบราณนะผมเชื่อกันว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีติด ไอ ดี อยู่แน่ๆเลยเซตแรกนะครับผมก็เป็น No Blade นั่นเองซึ่ง No Blade ก็ใส่สองชิ้นก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะเพราะว่าบวก damage ของ ulti ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้ ulti ในการทำ damage อยู่แล้วเนอะเพราะฉะนั้นก็มาดูกันที่สี่ชิ้นนะครับผมเพราะว่าบวกค่า Attack เนี่ยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยอีกเซตหนึ่งเลยนะครับผมก็เป็นเซตอย่าง Tenacity นะครับซึ่ง Tenacity นี้ก็ทรงคล้ายๆเลยนะครับผมเพราะว่าใส่สองชิ้นบวกเป็น เอช พี ใช่ไหมซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้ เอช พี เลยอยู่แล้วส่วนสี่ชิ้นนี้ก็บวก Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีบวกความแข็งของโล่อะไรอันนี้เผื่อใครอยากเล่นโล่นะก็เอามาเล่นด้วยก็ได้นะครับ โดยสรุปแล้วแล้วกันนะครับผม Escoffier ก็เป็นตัวละครที่เลี้ยงง่ายนะผมปั้นง่าย flag ก็ใช้ flag เดิมๆ flag โบราณโบราณนะครับผมแต่ว่าอาวุธเนี่ยอันนี้ต้องไปค้นสักนิดหนึ่งนะเพราะว่ามีหอก Attack กันอยู่หรือเปล่าอาจจะลองไปหาหอกสี่ดาวที่มี Attack ดูก็อาจจะโอเคอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เหมาะมากเลยนะครับผม Escoffier สำหรับคนที่เล่นอายากะนะครับผมใครรักอายากะมาไหมเราเนี่ยรักมากๆเลยนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นนะเพราะว่าศัตรูเนี่ยมันตัวใหญ่นะครับผมมันแช่ freeze ไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่แต่พอมี Escoffier อย่างเงี้ยน่าจะแช่ทำ damage อะไรเนี่ยค่อนข้างโอเคขึ้นมากๆเลย แล้วก็ธาตุน้ำนะผมอันนี้ส่วนตัวเราไม่ได้ถนัดธาตุน้ำนะใครมีชายพี่นิวหรือใครมีซิดวินนะซิดวินมันยังแรงอยู่เพราะว่าทุกๆคนก็สามารถเอามาลอง test กับ Escoffier ดูกันได้นะครับ สิ่งคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกัน ใครสุ่ม Escoffier เนี่ยผมขอให้ได้ขอให้โดนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วย สุ่มมาแล้วตัวละครมันเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มารีวิวให้ฟังกันได้ส่วนคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย